สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จักรวาลจะโยนสิ่งใดเรื่องราวใด ๆ เรื่องดีๆ ใด ๆ เข้ามาให้คุณในวันนี้บ้าง นี่จะเป็นดวงสำหรับคนที่แวะชมและแวะดูพลังงานนี้จนจบ และให้พลังงานนี้ส่งผลถึงคุณในเร็ววันค่ะนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะมาดูกันเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดบ้างในช่วงเร็วๆนี้ว้าว ไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะ ใบแรกนะคะ ใบแรกไพ่บอกว่า5เหรียญคุณจะได้ปลดหนี้คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จใครหนักอกหนักใจอยู่เรื่องการเงินบอกเลยคุณจะปลดล็อกปัญหาเรื่องการเงินได้จะมีโอกาสดีๆมีความโชคดีทางการเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณในช่วงเร็วๆนี้นะคะรอเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จใครเหนื่อยอกเหนื่อยใจเรื่องการเงินต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะเพราะว่าโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะและปัญหาทุกอย่างจะปลดล็อกคุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนใบที่2ว้าว2เหรียญการเงินของคุณเริ่มขยับเริ่มหมุนเวียนดีขึ้นการเงินเริ่มดีขึ้นนะคะบอกเลยว่าจะมีการเงินเข้ามาเรื่อยๆถึงรายจ่ายหนี้สินคุณจะยังเยอะอยู่แต่การเงินคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มขยับขยายขึ้นเริ่มมีช่องทางที่ดีเข้ามาในช่วงนี้ค่ะสำหรับใครที่เหนื่อยอกเหนื่อยใจเรื่องการเงินและทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มาดูใบที่3ใบสุดท้ายวู้ ไพ่ใบที่3เป็นไพ่ The Emperor ไพ่ราชาไพ่ดวงอุปถัมภ์ไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่อยู่อาศัยดีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้บอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูช่วยเหลือ support คุณนะคะการงานหัวหน้างานรักใคร่เอ็นดูจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องการงานเข้ามามีแฟนจะได้แฟนที่ดีช่วยเหลือ support หรือบางคนแฟนบางคนจะช่วยเหลือคุณเรื่องการปลดหนี้ด้วยนะแล้วก็ใครที่มีแฟนมีคนรักนะคะบอกเลยว่าจะมีแฟนมีคนรักที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเงินสำหรับใครโสดเนี่ยจะเจอคนที่ดีคนที่ร่ำรวยคนที่จะสามารถ support คุณได้ดูแลคุณได้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงนะคะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ